หนังพวกนี้นะคะต้องตัดคือต้องให้มันเนียนไม่ให้มันขึ้นตะปุ่มตะป่ำ เพราะถ้าเกิดมันขึ้นตะปุ่มตะป่ำอ่ะผิวไม่เรียบอ่ะมันจะทำให้หนูคัน
ครับ
เจ็บเหรอ
มาพี่แขนพี่กดหัวเข่าผม
อ๋อเราเจ็บหัวเข่า ขอโทษที พี่ก็ว่าหนูเป็นหนีอะไร อืม อืม หายใจก่อน ทีเนี้ยหนูห้ามเอานิ้วไปเปิดนะเอานิ้วกดลงอย่างนี้เพื่อไม่ให้เนื้อตรงนี้มันบวมแต่ถ้าเกิดเนื้อเนื้อเนื้อมันบวมแล้วถ้าเนื้อมันปิ้นน้ำมันจะเข้าไปขังพอเข้าไปขังมันก็จะทำให้
ครับ ครับ
เรากลายเป็นคนนิ้วหัวนิ้วหัวโตนะคะ
ครับ
อืม
คัน
ที่ฟิตนี่เจ็บเจ็บคันคัน โอเค คันคันเจ็บเจ็บใช่ไหม โอเคเสร็จ